การเดินทางมาครั้งนี้นะคะ นอกจากการยกระดับการเดินทางอำนวยความสะดวกการค้า ก็ยังมีเรื่องของการสร้างรายได้ให้กับประชาชนด้วยวันนี้มีรัฐมนตรีหลายท่านลงพื้นที่ค่ะ หนึ่งในนั้นคือคุณวราวุธศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ที่ขึ้นดอยไปเยี่ยมวิถีชีวิตชาวอิ้วเมียนที่บ้านปางปูเลาะอำเภอแม่ใจอยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ 60 กิโลเมตรค่ะ ก็เป็นพื้นที่สูงชันนะคะ ในอดีตพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ปลูกฝิ่น ตอนนี้กลายเป็นถิ่นปลูกกาแฟชั้นเลิศของจังหวัดพะเยาด้วยพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ บรรยากาศอย่างที่เห็นนะคะคุณผู้ชมเป็นไปอย่างอบอุ่น ชาวกลุ่มชาติพันธุ์ อิ้วเมียนทั้งจากบ้านปางปูเลาะบ้านผาแดงแล้วก็บ้านป่าเมี่ยง 3 หมู่บ้านเล็กๆบนดอยแห่งนี้ ต่างก็ดีใจที่รัฐบาลมาเยี่ยมเยียน ตื่นมารอตั้งแถวกันตั้งแต่เช้านะคะ แต่งชุดอัตลักษณ์ชุดประจำถิ่น ที่ได้รับการส่งเสริมจากภาครัฐตามโครงการส่งเสริมอัตลักษณ์ชาติพันธุ์สู่การพัฒนาชุมชนบนพื้นที่สูงพะเยามหัศจรรย์สีสันแห่งชนเผ่า Colors of Culture Best of พะเยา Hill Trip นะคะ แล้วก็มีการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับกาแฟอาราบิก้า กาแฟชั้นดีของที่นี่รวมทั้งจัดแสดง แล้วก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ้าชนเผ่าแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ชมการแสดงของกลุ่มชาติพันธุ์ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของดินแดนที่ไม่หมุนตามกาลเวลาแห่งนี้ ที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยี่ยมเยือนได้ทุกๆปีค่ะ
นะครับโอเคนะครับ
อยากร่วมรำเรียนเชิญได้เลยนะคะ
นอกจากขายกาแฟขายท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติและอัตลักษณ์แล้ว ผ้าพื้นเมืองชาวเย้าหรือว่าชาวอิ้วเมียนก็เป็นอีกช่องทางสร้างรายได้นะคะพม.ก็เลยจับมือกับมหาวิทยาลัยพะเยาออกแบบลายผ้าอัตลักษณ์ของพี่น้องชาติพันธุ์เอาไปขายบนแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซเว็บไซต์ PY Hill ที่เปิดอย่างเป็นทางการวันนี้ก็เป็นการส่งออกซอฟต์พาวเวอร์แฟชั่นและวัฒนธรรมพื้นเมืองได้ด้วยค่ะคุณผู้ชมก็สามารถไปสั่งจองในเว็บไซต์ได้นะคะ